นั่งลงอยู่เฉยๆนะที่รัก
ได้ค่ะ
ร้องหน่อยดิ
โอ้ โอ้ยที่รักเอง
จ๋า
มีอารมณ์เลยอ่ะไม่ไหวละ
ไม่ไหวก็มาหาเขาดี
เองครับ
ครับผม
โอ้ยมันร้อนอ่ะ
เป็นไร
มันรู้สึกอยากถอดที่รักขา
ฮะ
เฮ้ย
อะไรนะ
โอ้
อือหือขออีกได้ป่ะจะเสร็จแล้ว อีกนิดเดียวจะเสร็จแล้วที่รัก
สวัสดีค่ะอยู่กับช่องกวางชาแนลนะคะวันนี้พี่จะมาทำคลิปแกล้งหื่นใส่แฟนนะทุกคนแบบ ก็ใส่หื่นอะทำไมหรอ <laughs> ก็มาดูปฏิกิริยาของพี่กั๊กกันนะว่าจะเป็นยังไงมันจะหื่นไหมกลับไหมนะแบบ เอาเต็มที่มาละก็พี่ก็ชวนพี่กั๊กมาแล้วนะเปิดเสียงก่อนฮัลโหลได้ยินปะ
ได้ยินปะ
ได้ยินชัด
เล่นเปล่า
เล่น
มาดิกดดิลงไหน
มาแต่อะโดดเลย
โอเคฮัลโหลทำอะไรอ่ะทำอะไรอยู่
ไม่ได้ทำอะไรแล้ว
หืม
ไม่ได้ทำอะไรเบื่อ
เบื่ออะไรอ่ะ
ไม่ได้เบื่อแล้ว
หืม
ไม่ได้เบื่ออะไร
แล้วทำไมถึงชวนเล่น
ก็คิดถึงอ่ะ
ใช่เหรอ
คิดถึงไม่ได้เหรอ
กินข้าวยัง
กินแล้วโอ้ยมีคนลงด้วยโอ้กักเอ้ย
คิดถึงวะ
คิดถึงเหมือนกันเอง
คิดถึงมากปะ หืม
โอ้ย
อะไร
เปล่า
โอ้ยอะไรวะ
<laughs> โอ้ย
เมื่อกี้ได้ยินเสียงโอยโอยอะไร
โอ้ย
ฮะ
เปล่าอะไรของเองเนี่ยหูฟาดเปล่า
เอ้าก็เองร้องโอยเขาได้ยินอยู่ว่าเองร้องโอยเองร้องทำไม
ก็ร้องเฉยๆไม่ได้เหรอ
ไม่ได้ก็อยากรู้ไงว่าร้องทำไม
ก็ชอบไม่ใช่เหรอแค่ชอบให้ร้องโอยไม่ใช่เหรอ
ก็ชอบ
เออ
ชอบ
ก็ร้องโอยก็ร้องให้ฟังไง
ทำไม เออก็ร้องให้ฟังก็งงว่าร้องทำไมทำไมต้องร้องโอยด้วย
เอ้าลองโอยผิดเหรอ
ไม่ผิดแต่อยากรู้ว่าร้องทำไม
ก็ร้องเฉยๆเอง
จ๋า
เขาคิดถึงเองมากเลยอะ
เขาคิดถึงเหมือนกัน
มาหาหน่อยดิ
ไปหาที่ไหนอ่ะ
ที่บ้านนะ
จริงปะ
จริงแอบมา
ให้เขาไปทำอะไรอ่ะ
มาเฉยๆแหละ
ใช่เหรอ
มีคนเหรอ
ใช่
มันยิงปะ
เขายิงมันเจ็บเลย
อยู่ไหนอยู่ตรงไหนที่รัก
อยู่บ้านบนสูงปล่อยมันที่รัก
ครับ
ให้เขาไปหาจริงเหรอ
จริงครับไปโน่นกันเองครับ
ครับผม
โอ้ยมันร้อนอ่ะมันรู้สึกอยากถอดร้อนอกร้อนใจอ่ะ
เป็นไร ใช่อ่ะอกมันใหญ่เกินหรือเปล่า
เออใช่ อกมันใหญ่เกิน
เราหนีไปตรงนู้นกัน
ตรงไหนคะ
ไปหาที่ทำอะไรกันดีกว่า
ไหนอะมาดีมาดี
ไปปะ
มาดี
มาดีมาดีที่รัก
เขาได้เล่นเกมกับเองแล้วเขามีอารมณ์เลยว่ะ
เป็นไรอะทำไมถึงมีอารมณ์วะ
ก็ไม่รู้ดิแบบมันอยากอะ
ใช่เหรอขนาดนั้นเลย
เออใช่เสียงเองนี่แบบโอ้ยน่ามากเลยอะ
<laughs> จริงวะ
จริง
หน้าคืออะไรอะ
น่ากอดไง
อ๋อหน้าก็มาดิ
แล้วก็มาดิที่รัก
จ๋า
ทำไมเองไม่มาอยู่กับเขาอะ
เขาก็อยากไปแหละเอ็งค้างชื่อให้ฟังหน่อยดิ
ฮะ
ค้างชื่อให้เขาฟังหน่อยสิ
ไม่เอา
เร็วที่รัก
ทำไมต้องให้เขาค้างด้วยอะเองค้างชื่อเขาไม่ได้เหรอ
เขาต้องค้างไงอะ
เอ้าเขาก็ไม่รู้ว่าค้างไงเขายังค้างไม่เป็นเลย
ที่รักอ๋อ ทำอะไรอ่ะ
โอ้ยมันแบบมันชื่นใจอะตัวเอง
ชื่นใจเหรอ
เออมันชื่นใจ
ต้องให้เขาร้องไงอ๋ออย่างงี้ป่ะ
เออเอออย่างเงี้ยเออ
อย่างเงี้ยเหรออือหือ
เออ
ต่อต่อต่อกำลังได้
เอง
จ๋า
มีอารมณ์เลยอะไม่ไหวละ
ไม่ไหวก็มาหาเขาดี
เองก็มาหาเขาดีเนี่ยวิ่งมาวิ่งมาใกล้
เรา เราได้เจอกันอาทิตย์ละครั้งเองนะ
ๆบางอาทิตย์อาจจะไม่ได้เจอด้วยซ้ำ
ที่รักมานี่เร็วเอ๊ะที่รักรออยู่นั่นแหละเดี๋ยวเขาไป
ค่ะ
รอแป๊บนึง
ที่รัก
จ๋า
ค้างชื่อเขาให้ฟังหน่อยดิ
กวางอ่ะ กวาง
<laughs>
<laughs> มานี่เร็วมานี่เร็ว
ชอบอะที่รัก
<laughs> มานี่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 เร็ว
ค้างอีกได้ไหมอะเดี๋ยวให้อีก1,500
มานี่เร็วมานี่เร็วที่รัก มานี่มานี่
ไหนอะอยู่ไหนวะ
<laughs> ที่รักนั่งนั่งลงต่ำๆเลยป่ะที่รัก
โอ้ได้ได้ได้ ชอบปะชอบ
นั่งลงเออแล้วก็นั่งลงอยู่เฉยๆนะที่รัก
ได้ค่ะ
ร้องหน่อยดิ
โอ้ โอ้ยที่รัก โอ้ยไม่ไหวแล้ว พอแล้ว
ทำไมอะกำลังดิได้เลย
ชอบเหรอ
ชอบดิที่รักมานี่เร็ว
ไปไหนไม่ไปอะอุ๊ยแป๊บนึงแป๊บนึง
ที่รักเออที่รักเออ <laughs>
ที่รักหื่นจังวะ
ที่รักค่ะที่รักค้างชื่อเขาหน่อยดิ
ไม่เอาเขาค้างชื่อไม่เป็นเขาถึงให้เองค้างให้ฟังเนี่ย
ที่รัก มานั่งตรงห่ำหน่อย
ฮะ
มานั่งตรงห่ำหน่อย
ไหนไหนหามมาไม่เห็นเลยเล็กจัดมั้ง
เร็วที่รัก มาตรงนี้เร็วมานั่งตรงห่ำหน่อย
ไม่เอาเองเล็กจัดอะเขามองไม่เห็นหำ
โอ้แค่นี้ก็ไม่ได้แล้วที่รักเป็นไรถึงมาอ่อยเขาอะ
ก็รู้สึกแบบมีอารมณ์มาที่รักแบบเห็นรูปเองแล้วแบบ
ใช่เหรอ
ใช่
จะให้เขาไปหาหรือที่รักจะมาหาเขาอะ
ที่รักมาหาสิผู้หญิงไปหาผู้ชายมันไม่งาม
จริงเหรอ ใช่เหรอ
เออ
การเป็นยังไงอะ
ก็รู้สึกแบบอยากกอดแบบคิดถึงอะค่ะ
คิดถึงเลยเหรอ
อืม
อืม จริงๆวิดีโอคอลมาในเฟซก็ได้นะเนี่ยไม่ต้องชวนในเกมหรอก
ไม่ได
มานี่เร็วที่รักมานี่เร็วที่รักที่รักมานี่นี่นั่งลงเร็ว
้ ไม่เอา
เร็วที่รักที่รักอ๋อ ที่รักค้างชื่อเขาให้ฟังหน่อย
เขาค้างไม่เป็นที่รัก
ร้องอ้ออให้ฟังหน่อย
ไม่เอา
เร็วที่รัก
ที่รัก
เดี๋ยวก็ให้1,000หืม
ที่รักลองนึกภาพดิแบบว่าเขาใส่ชุดแบบเซ็กซี่เซ็กซี่อยู่
ที่รักก็เซ็กซี่ตลอดอยู่แล้วนี่
เฮ้ยถอยดิ
ใช่ปะ
ใช่ครับ
คิดถึงจัง
คิดถึงเหมือนกัน
อยากไปหา
มาเลย
จริงปะ
เออจริง
ที่รักเราไม่เจอคนเลยอะเราไปหาที่แบบเงียบกว่านี้ได้ปะ
ทำไมอ่ะไม่อยากให้คนเห็นเหรอ
ใช่ไม่อยากให้คนเห็น
ในป่าปะที่รัก
เร็ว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 
ที่รักที่รักในป่าปะ
ไปดิไปดิ มาเร็วที่รัก
ตรงไหนอ่ะ
ที่รักมาตรงนี้เร็ว มานี่มานอนมานอนตรงนี้เร็วที่รักมา
ให้นอนเลยเหรอ
มานอนกับเขามาที่รักที่รักนอน
โอ้ย
อ๋อที่รักที่รักอ๋อ อ๋อแย่
เอ๊ะทำอะไรเนี่ย
ไปเร็ว
เอ็งทำอะไรอ่ะเอ็งทำอะไรเขา
ที่รักอ๋อแย่อ๋อ
<laughs>
ขำอะไรวะ
ว่าเขาชอบเฉยๆแบบชอบเป็นการส่วนตัว
ชอบเหรอ
ใช่ค่ะชอบมาก
ชอบก็ทำอีกดิ
<coughs> ที่รักขา
ฮะ อะไรนะ อือหือขออีกได้ป่ะจะเสร็จแล้ว
<laughs> จะเสร็จอะไรที่รัก
อีกนิดเดียวจะเสร็จแล้วที่รัก
เวอร์ที่รักวิ่งลงล่างดีกว่ามั้ง
ที่รักรอด้วยสิจะหนีเขาไปไหนอะ
ไม่เอา
แต่เขาเอานะ
ไม่ได้ไม่ให้
ทำไมอ่ะ
เขามีพ่อมีแม่นะต้องมาขอก่อน
โอ้โหใช่เหรอ
ใช่
เขาขออัพเกาะได้ปะ
ได้ค่ะได้เสมอแหละ
จริงปะ
จริงค่ะเอ็งไปขึ้นรถกันเอ็งขี่นะ
ไปดีที่รัก
เขาขี่ไม่เป็นเอ้าที่รักพาเขาไปไหนเนี่ย
เขาจะพาไปหาที่ที่แบบคนไม่มีอ่ะนอกหมอกไงที่รัก
ที่รัก
ทำไมจ๊ะ
ที่รักจะข่มขืนเขาไม่ได้นะ
ได้ไม่เป็นไรหรอกนิดเดียว
ที่รักอย่า กลับเข้าเกมเดี๋ยวนี้
ไป
ฮัลโหล
เป็นไงบ้างอ่ะเขาอยากคิดถึงมากเลย
ก็มาหาดี
ได้เหรออ้ายจริงปะ
ได้ จริงมาหาเขาดี
จริงนะเดี๋ยวเขาไปเลยได้ปะ
ได้อยากมาก็มาไม่อยากมาก็ไม่ต้องมา
เขาอยากอยู่แล้วล่ะเขาแบบที่รักค้างชื่อให้ฟังหน่อยดิ
ไม่เอาเขาค้างไม่เป็น
เร็วๆที่รักค้างชื่อให้เขาฟังหน่อย
ไม่เอาค่ะไม่เป็นที่รัก
มามะ
<laughs> เอ๊ะเขาจะประจานเองลงใน YouTube
<laughs> ประจานยังไงวะ
ความหื่นของเองเองหื่นอ่ะ คนอื่นจะต้องรู้ว่าเองหื่นมากๆเลย
ทำไม แล้วไงอ่ะ
ไม่ได้เองหื่นเกินไปเองหื่นเกินไป
เออเขาหนีก็ได้เขาหนีไปละเออเขาหนีละเขาอายอ่ะไปละบ๊ายบาย
ไม่เอาเขาจะประจานเองลงอย่าเพิ่งไป
ไปละจุ๊บจุ๊บ
ทุกคน <laughs> มันหนีไปแล้วก็ถ้าเกิดใครอยากรู้ว่าพี่กั๊กหื่นระดับไหนอีกนะก็ฝากกดไลค์และกด Subscribe พี่ด้วยนะไปละบ๊ายบายทุก